เดี๋ยววันนี้พาชมนะครับ ก่อนเทพื้นรอบบ้านนะครับ เทพื้นโรงรถ เทพื้นรอบบ้าน เดี๋ยวพาไปดูงานตรวจงานกันว่าใช้เหล็กอะไรยังไง มีเสาเข็มต้องมีอะไรตรงไหนไหมกั้นแบบแบบไหนดีนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ บอกเรื่องราคาด้วยนะว่าผมจ้างเนี่ยจ้างยังไง ใช้ปูนประมาณกี่คิว ปูนกิโลเท่าไหร่ จ้างค่าแรงหรือว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูงานกันก่อน หน้าบ้านก็ประมาณนี้นะครับอ่าเตรียมปรับดินนะครับ ถมดินอ่าแล้วก็เดี๋ยวจะวางรางประตูนะครับอ่าก่อนเทพื้นนะนะครับ เหล็กใช้เหล็กไวเมดข้ออ้อยสี่มิลนะนะครับ แล้วก็ของผมเนี่ยตรงโรงรถเนี่ยจะมีเสาเข็มกันทรุดด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับอ่าเสาเข็มใช้ ไอ สิบห้า ลึกหกเมตรนะเนี่ยครับก็จะทำเป็น footing ตะกร้อนะครับ เดี๋ยวก็เท footing ตรงนี้ก่อนอ่าจริงๆเทพร้อมกับพื้นเลยก็ได้นะนะครับอ่ามันก็จะช่วยรับน้ำหนักพื้นได้ รับน้ำหนักรถได้นะครับอืมแล้วก็จะกั้นแบบรอบบ้านแบบนี้นะครับอ่าจะเทแบบรอบบ้านนะครับมาเหมือนกับว่าให้เดินให้เดินได้รอบบ้านนะนะครับ ประมาณนี้ดูข้างบ้านอ่าข้างบ้านก็เทเหมือนกันนะครับอ่าเทแถมให้ลูกค้า แล้วด้านข้างเนี่ยนะครับ เราจะไม่เทชนนะครับ เราจะไม่เทชนกับตัวบ้านนะครับ เพราะว่าพื้นตรงเนี้ยมันมีโอกาสทรุดได้นะครับอ่าเวลาเราเทไม่ชนเนี่ย ถ้าทรุดแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยน่าเกลียด มันมีทรุดแน่นอนครับ เซนสองเซนสามเซนอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะโรยหินสวยๆรอบบ้านนะครับ ตรงไหนที่ไม่เทปูนก็จะปูหญ้าให้นะ มาดูข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับ พวกบ่อพักพวกนี้ก็ต้องเดินก่อนให้เรียบร้อยนะนะครับ ข้างบ้านฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ กั้นแบบแบบนี้รอบบ้านเลยนะครับ พวกไฟพวกอะไรพวกนี้ต้องเดินให้เรียบร้อยนะครับ ต้องปูไวเมนทุกที่ เดี๋ยวก็จะลองลูกปูนด้วยนะครับ แล้วจะแถมถังดักไขมันแบบนี้ให้ด้วยนะครับ คือฝังไปกับดินเลยนะครับ ก็จะเจอแค่ฝาตัวนี้โผล่มานะครับ เราก็สามารถเปิด แล้วก็ตักสวะออกได้นะครับ เป็นถังดักไขมันนะอ่าประมาณนี้ หลังบ้านก็เทเหมือนกันนะครับ เทพื้นเหมือนกัน หลังบ้านเทประมาณเมตรกว่า อ่า ก็รดน้ำตกดินนะครับ ให้แน่น อันนี้ก็จะเป็นถังแซก ถังแซกมีสองใบนะครับ ห้องน้ำสองห้อง อ่า แล้วก็ตรงนี้เป็นถัง ถังน้ำนะครับ ถังน้ำก็จะลงเข็มให้ เข็ม ไอ สิบห้า หกเมตรนะครับ อ่า ถังน้ำ ตรงนี้ก็ปั๊มน้ำก็เทปูนให้เรียบร้อยนะครับ อืม อีกฝั่งหนึ่ง นี่ก็ถังแซกอีกหนึ่งใบนะครับ ถังแซกมีสองใบ เดี๋ยวมาฟังราคากันดีกว่านะครับ ก็หลังเนี้ยผมจ้างแต่ค่าแรงเหมือนเดิมนะ ก็คือปรับดินถมดินนะครับอ่ากั้นแบบเทปูน ปั่นปูน ถ้าเป็นรอบบ้านเนี่ยจะขัดมันนะครับ ส่วนหน้าบ้านเนี่ยเดี๋ยวจะปูกระเบื้องนะ ปูกระเบื้องก็ไม่ได้ขัดมันนะ ก็เป็นปั่นหยาบไปนะครับ แล้วก็เส้นไปกวาดเส้นไปนะครับ ค่าแรงนะครับต่อหลังเนี่ยที่ผมจ้างเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับอ่าช่างที่มาทำตรงนี้ให้ก็คือช่างโครงสร้างนะครับอ่าช่างโครงสร้างก็จะทำรั้วทำโครงสร้างแล้วก็เทพื้นต่างๆให้นะครับ ก็คิดค่าแรงไปนะครับ ก็รวมแบบรวมอะไรด้วยนะนะครับอ่ะต่อมาก็จะเป็นค่าปูนนะครับ ค่าปูนเนี่ยผมใช้ประมาณเจ็ดคิวนะครับ คิวละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ใช้สเต็งสองสี่ศูนย์นะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ คูณเจ็ดก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ประมาณเนี่ยนับนับเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน ก็ได้นะครับอ่าเราก็จะมีค่าเหล็กนะครับ ค่าเหล็กใช้ไวเมดสี่มิลข้ออ้อยเล็กๆนะครับ ก็อยู่ที่ม้วนใช้ม้วนเล็กม้วนห้าสิบตารางเมตรนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทนะครับ แล้วก็จะมีพวกค่าหินคุก หินคุกใช้ประมาณคันหนึ่งหินคุกก็คือเอามาปรับดินนะครับ อ่ามาปรับปรับปรับตรงไหนต้องเติมตรงไหนขาดก็ก็ขุดออกอ่านะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ หินคุก รวมราคาแล้วเนี่ยเทพื้นรอบบ้านแบบเนี้ยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน สามหมื่นหกพัน บาท รวมหินคุกด้วยนะครับ ก็คร่าวๆนะประมาณ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับสำหรับการเทพื้นลงรถ เทพื้นรอบบ้านจริงๆอ่ะยังไม่รวมเสาเข็มนะนะครับอ่าเสาเข็มกด กดลงรถตรงเนี้ยนะครับ ก็ต้นละหกร้อยแปดสิบมั้งสี่ต้นนะครับ ส่วนค่ากดเนี่ยก็คือมันจะเป็นแมคโครที่มาขุดดิน footing นะครับ มากบหลุม footing นะครับ ก็เลยกดตรงนี้ไปด้วยเลยนะครับแมคโครก็หารหารเฉลี่ยกันนะครับ ไม่ได้จ้างมากดหลังเดียวนะครับอ่ะประมาณนี้ท่านใดสนใจเกี่ยวกับการสร้างบ้านขายนะครับ ผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะครับ สอนทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับ เป็นการไลฟ์สดสอนในกลุ่มปิดนะ เดี๋ยวผมจะชี้แนวทางให้บอกแนวทางให้นะครับ ว่าเริ่มต้นยังไงกันดีนะครับ เหมาะไหมมีทุนไม่มีทุนเริ่มได้ไหมกู้สินเชื่อยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวจะปูพื้นฐานให้บอกข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงเหมาะที่จะทำหรือเปล่า ใครสนใจเรียนทักหาไลน์ผมเลยนะครับ ไลน์ at ที ดับเบิลยู เอช เก้าเก้า นะครับ ทักไลน์มาเดี๋ยวผมส่งลิงก์กลุ่มให้นะครับอ่าเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับ ไลฟ์สดทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับอ่าใครสนใจเรียนคอร์สฟรีก็เข้ามาในกลุ่มได้เลยครับ